สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในช่องพักยกมวยไทย Online ช่องสำหรับคนดูมวยวิเคราะห์ก่อนชกเจาะลึกคู่เด็ดมวยดังมวยรองเรามีมวยชอบให้ทุกวันครับถ้าคุณชอบมวยตรงนี้แหละคือที่ของคุณ วันนี้นะครับเราก็มาวิเคราะห์มวยครับพร้อมให้สามตัวชอบนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีครับประจำวันอาทิตย์ที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็ไปที่คู่แรกเลยนะครับทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับวันนี้มาเจอกับพรนำโชคสอภูมิพัฒน์นะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับ ฝ่ายแดงนะครับทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรนะครับ ก็เป็นนักชกจากขอนแก่นครับอายุสิบเก้าปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรเกียรติเพชรนะครับ เจ้าตัวก็ชกมวยมาแล้วประมาณเจ็ดสิบไฟต์นะครับ ก็เป็นมวยขวาครับประเภทเตะขาต่อยหมัดนะครับอาวุธหนักแรงครับมีศอกที่อันตรายนะครับต้นๆเนี่ยมีลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับ วงในก็มีปั้มรัดมัดตีครับอาวุธหลากหลายนะครับสำหรับเจ้าทัพหลวง ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับพรนำโชคสอภูมิพัฒน์ครับก็เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชครับอายุสิบเก้าปี เท่ากันนะครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับเจ้าตัวก็ชกมวยมาแล้วประมาณสี่สิบไฟต์ครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สอภูมิพัฒน์ครับจังหวัดนครศรีธรรมราช สไตล์การชกเจ้าตัวก็เป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับประเภทเตะขวาต่อยขวาครับเข่าในก็ล็อกรัดตีครับบู๊ดุดันได้ครับผมไฟต์ล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านทัพหลวงเนี่ยก็เอาชนะน็อกดาวสยามสอเดชพันธ์มานะครับส่วนทางด้านของพรนำโชคนะครับก็แพ้คะแนนให้ป่าพิภพเอราวัณมาครับ คู่นี้นะครับดูแล้วนะครับออกชอบไปทางด้านฝ่ายแดงครับดูว่าอาวุธหนักแรงกว่าครับต้นๆเนี่ยมีสิทธิ์น็อกคู่ต่อสู้ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นมวยคนจัดด้วยบรรยากาศเสียงเชียร์เนี่ยน่าจะดูดีนะครับสำหรับเจ้าทัพหลวงครับ ส่วนคู่ถัดมานะครับก็เป็นคู่ที่สามของรายการครับฝ่ายแดงนะครับเพชรฤทธิ์ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับเจอกับหยกคีรี ที เอ็น มวยไทยครับ วันนี้นะครับก็มาเจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับฝ่ายแดงครับเพชรฤทธิ์ครับก็เป็นนักชกจากบุรีรัมย์ อายุยี่สิบปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรปัจจุบันก็มาฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมแล้วนะครับ ก็ชกมวยมาเป็นร้อยครั้งนะครับ สำหรับเจ้าเพชรฤทธิ์ก็สไตล์การชกเป็นมวยขวาครับประเภทจังหวะฝีมือครับครบเครื่องครับดักเตะดักต่อยดักแทงครับมีลูกขวางหน้าแทงวงในก็ปั้มรัดมัดตีครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับโยกคีรีครับเจ้าตัวนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ครับอายุยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร เจ้าตัวเนี่ยก็ชกมวยมาเป็นร้อยไฟต์เหมือนกันนะครับผมตอนนี้ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ ที เอ็น มวยไทยครับสไตล์การชกก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทเตะขาต่อยหมัดเหมือนกันครับเตะต่อยได้แรงครับออกอาวุธได้หนักแน่นขยันออกอาวุธครับวงในก็ปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นนะครับ ไฟล่าสุดของทั้งคู่ทางด้านหยกคีรีนะครับก็แพ้แตกยกสี่ให้เด่นนายกทวีปตะพงนะครับส่วนทางด้านเพชรฤทธิ์นะครับก็ชนะคะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีมานะครับ คู่นี้นะครับดูแล้วนะครับออกชอบไปทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับหยกคีรีครับดูว่าเข่าวงในเนี่ยจะดูได้เปรียบกว่านะครับสมองมวย ไอ คิว มวยเนี่ยถือว่าแก้ไขสถานการณ์บนเวทีได้ดีนะครับขยันออกอาวุธด้วยมองว่าไฟนี้นะครับหยกคีรีนะครับจะเอาชนะคะแนนทางด้านของเพชรฤทธิ์ พี เค แสนชัยไปได้ครับผม ส่วนคู่ถัดมานะครับก็เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงครับวันชัยน้อยพานทองยิมครับพบกับเพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ วอเตอร์อุบลนะครับ ก็เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับทางด้านฝ่ายแดงครับวันชัยน้อยครับ วันนี้เจ้าตัวก็ประเดิมสีเสื้อใหม่นะครับพานทองยิมครับเจ้าตัวก็เป็นนักชกจากนครพนมนะครับอายุยี่สิบห้าปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรปัจจุบันก็มาฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ เจ้าตัวเนี่ยก็ชกมวยมาเป็นร้อยครั้งแล้วนะครับสไตล์การชกก็เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ ออกอาวุธได้หนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดแข้งซ้ายนี่แม่นยำรุนแรงครับหลักเหลี่ยมดีฉายาของเขาก็คือซ้ายไหลเรือไฟนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับฝ่ายน้ำเงินครับเพชรสยามนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ครับ อายุสิบเก้าปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่จอพัทยานะครับกีฬาสยามที่จังหวัดสุรินทร์ครับ เจ้าตัวก็ชกมวยมาเป็นร้อยครั้งเหมือนกันนะครับสไตล์การชกนี่ก็เป็นมวยซ้ายครับ ซ้ายฝีมือนะครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายครับผมหมัดศอกอันตรายครับ วงในก็ล็อกรัดเด้งตีนะครับแรงไปก็แข็งแกร่งครับ ไฟล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านวันชัยน้อยนี่ก็แพ้คะแนนให้ฉลามดำนายกเอท่าสารานะครับ ส่วนทางด้านเพชรสยามนะครับก็เอาชนะคะแนนปานเทพสิทธิ์หนุ่มน้อยมาครับ คู่นี้นะครับดูแล้วนะครับออกชอบไปทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับเพชรสยามครับดูว่าเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือที่อาวุธจุกจิกชกยากนะครับสูงยาวกว่าด้วยนะครับ น้ำหนักปล่อยๆก็จะดูใหญ่กว่ามองว่าวันนี้เข่าวงในของเพชรสยามน่าจะได้ทำงานนะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับสามตัวชอบวันนี้ครับพักยกมวยไทย Online ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้ดีเนื้อหานี้เด็ดวิเคราะห์นี้แม่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับและถ้าอยากได้ทีเด็ดก่อนใครทุกวันพร้อมพบกลุ่มวิเคราะห์สดๆกับทีมงานมืออาชีพกดเข้ากลุ่มไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพักยกมวยไทย Online วิเคราะห์มวยสุดอิ่มจุกทุกคู่แน่นอนครับผมสวัสดีครับ